สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูสาธิดาเฟื่องฟูกิจการมาแล้วนะคะ คุณครูสอนวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาแนะนำนะคะ ให้นักเรียนได้รู้จักตัวอักษรประเภทหัวบนลากเส้นตามเข็มนาฬิกา นอกจากรู้จักแล้วยังต้องฝึกคัดอีกด้วยนะคะ พร้อมกับทั้งยังต้องมีนิสัยใฝ่เรียนรู้อีกต่างหากค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ คุณครูมีเพลงมาฝากด้วยค่ะ เด็กๆคิดถึงโรงเรียนไหมคะ คุณครูคิดถึงเด็กๆนะคะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
นอกจากมีเพลงมาให้เด็กๆฟังแล้วนะคะ เพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูยังมีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือคุณครูมีพยัญชนะมาให้ค่ะ แล้วให้นักเรียนเลือกภาพให้ตรงกับพยัญชนะนะคะ ซึ่ง เพิ่ม <coughs> ความยากไปอีกนะคะ เพราะว่าจะมีถึง2ตัวด้วยกันนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ครูเฉลยเลยนะคะ ข้างบนค่ะ คือพยัญชนะงองู ตรงกับรูปงู งองูอ่านออกเสียงว่างอ เด็กๆออกเสียงตามครูนะคะ งอ งอ ต่อไปค่ะ ข้างล่างค่ะ พยัญชนะตัวนี้อ่านว่าจอจาน จอจาน ตรงกับรูปจาน อ่านออกเสียงว่า จอ จอ ต่อไปค่ะ พยัญชนะตัวบนนะคะ คือนอเนน นอนเนนก็ต้องตรงรูปกับเนนนะคะ นอเนนอ่านออกเสียงว่านอ นอ นอ เด็กๆฝึกออกเสียงตามครูนะคะ และข้างล่างค่ะ พยัญชนะตัวข้างล่างคือดอเด็กค่ะ ดอเด็กก็ต้องตรงกับรูปเด็กนะคะ อ่านออกเสียงว่าดอ ดอ ดอ เด็กๆฝึกออกเสียงตามครูนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อพร้อมแล้วครูจะจับเวลาแล้วนะคะ เฉลยค่ะ พยัญชนะตัวบนคือนอนหนูต้องตรงกับรูปหนู นอนหนูอ่านออกเสียงว่านอ นอนหนูอ่านออกเสียงว่านอ ฝึกอ่านออกเสียงตามครูนะคะ นอ ต่อไปค่ะ ตัวข้างล่างค่ะ บอใบไม้ บอใบไม้ก็ต้องตรงกับรูปใบไม้นั่นเองนะคะ บอใบไม้ออกเสียงว่าบอ บอใบไม้ออกเสียงว่าบอค่ะ พยัญชนะนี้ตรงกับภาพใด พร้อมแล้วยังคะ เฉลยค่ะ พยัญชนะตัวข้างบนคือมอม้าต้องตรงกับรูปม้าอยู่แล้วนะคะ อ่านออกเสียงตามคุณครูค่ะ มอม้า อ่านออกเสียงว่ามอ มอ มอ ต่อไปค่ะ ตัวข้างล่างค่ะ พยัญชนะยอยักษ์นะคะ ยอยักษ์ก็ต้องตรงกับรูปยักษ์อยู่แล้วนะคะ ออกเสียงว่ายอ ยอ ยอ ต่อไปเลยนะคะ พยัญชนะนี้ตรงกับภาพใด เมื่อพร้อมแล้วเด็กๆเลือกได้เลยค่ะ เฉลยค่ะ พยัญชนะตัวบนนะคะ ตรงกับรูปหีบ มันก็คือหอหีบ ออกเสียงตามครูค่ะ หอหีบ อ่านออกเสียงว่าหอ หอ หอ ตัวข้างล่างค่ะ ตรงกับรูปว่าวจุฬานั่นคือลอจุฬา อ่านออกเสียงว่าลอ ลอจุฬา ออกเสียงว่าลอ ลอ ออกเสียงตามครูนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาฝึกเขียนพยัญชนะที่มีหัว บน นะคะ หัวบนที่มีหัวกลมตามเข็มนาฬิกานะคะ ให้นักเรียนใช้นิ้วค่ะ ให้นักเรียนใช้นิ้วชูนิ้วขึ้นมาเลยค่ะ ชูนิ้วชี้ขึ้นมานะคะ เขียนในอากาศตามคุณครูได้เลยค่ะ เริ่มจาก หัวกลมๆก่อนนะคะ เริ่มจากขวา ไปซ้ายนะคะ ลากลงมาแบบนี้ค่ะ นี่คืององูอ่านออกเสียงว่า งอ งองูอ่านออกเสียงว่างอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียน เขียน เส้นวงกลมตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะคะ แล้วลากเป็นเส้นตรงลงมาค่ะ แล้วก็เป็นเส้นตรงเฉียงขึ้นแบบนี้นะคะ งองูอ่านออกเสียงว่างอ งอ ตัวต่อไปค่ะ ทอทหารค่ะ ทอทหาร ให้นักเรียน เขียนเส้นวงกลมตามเข็มนาฬิกาตามคุณครูเลยนะคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้ ชี้ในอากาศ ลากเส้นตามคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ เขียนเส้นวงกลมตามเข็มนาฬิกา ลากลงมาเป็นเส้นตรงนะคะ แล้วก็ขึ้นไปเป็นเส้นโค้งแล้วลงมาเป็นเส้นตรงค่ะ ทอทหารอ่านออกเสียงว่าทอ ทอ ต่อไปนะคะ พยัญชนะต่อไปคือนอนหนู นอนหนูอ่านออกเสียงว่านอ การเขียนให้นักเรียนลากเส้นวงกลมตามเข็มนาฬิกา ซึ่งเป็นหัวที่อยู่ข้างบนนะคะ แล้วลากลงมาค่ะ เด็กๆชูนิ้วชี้ขึ้นนะคะ ลากตามคุณครูได้เลยนะคะ นอนหนูออกเสียงว่านอ นอหนูออกเสียงว่านอ นอหนูออกเสียงว่านอ พยัญชนะตัวต่อไปค่ะ บอใบไม้อ่านออกเสียงว่าบอ ให้นักเรียนเขียนหัว กลมๆก่อนนะคะ ลากเส้นวงกลมตามเข็มนาฬิกาค่ะ แล้วลากเป็นเส้นตรงลงมานะคะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนแบบนี้ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ บอใบไม้ออกเสียงว่าบอ บอใบไม้ออกเสียงว่า บอ เด็กๆสังเกตดูไหมคะว่าเราจะไม่ยกมือขึ้น ถ้ายังไม่จบในหนึ่งตัวพยัญชนะนั้นนะคะ ตัวต่อ ไปค่ะ ปอปลาคล้ายกับบอใบไม้แต่หางมันจะยาวกว่าแค่นั้นเองนะคะ เริ่มต้นด้วยการเขียนเส้นวงกลมตามเข็มนาฬิกา หัวบนนะคะ ปอปลาออกเสียงว่าปอ ปอปลาออกเสียงว่าปอ เด็กๆลองใช้นิ้วลากเส้นตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปอปลาออกเสียงว่าปอ ต่อไปค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปนะคะ พอพานนะคะ ตัวพอพานเริ่มต้นด้วยเส้นวงกลมตามเข็มนาฬิกานะคะ แล้วก็ลงมาเป็นเส้นตรง เป็นเส้นเฉียงขึ้น เส้นเฉียงลง และเป็นเส้นตรง เมื่อเขียนจบแล้วเราจึงยกมือออกนะคะ พอพานออกเสียงว่าพอ พอพานอ่านออกเสียงว่าพอ มาเขียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มต้นจากเส้นวงกลมตามเข็มนาฬิกานะคะ พอพานออกเสียงว่าพอค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ฟอฟันหน้าตาเหมือนพอพานนั่นเอง แต่มีหางยาวกว่านะคะ ลักษณะการเขียนก็จะเหมือนกันค่ะ เริ่มต้นจากเส้นวงกลมตามเข็มนาฬิกาหัวบน ลากลงมาเป็นเส้นตรง ลากขึ้นไปเป็นเส้นเฉียงขึ้น เส้นเฉียงลง แล้วก็ลากขึ้นไปเป็นเส้นตรงนะคะ ฟอฟัน ออกเสียงว่าฟอ ฟอฟัน ออกเสียงว่าฟอ เด็กๆใช้นิ้วเขียนในอากาศตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยการเริ่มต้นจากเส้นวงกลมตามเข็มนาฬิกาหัวอยู่ข้างบนนะคะ ลากลงลากขึ้น ลากลงแล้วก็ลากขึ้น เมื่อจบแล้วเราค่อยเอามือออกนะคะ ฟอฟัน ออกเสียงว่าฟอ ต่อไปค่ะพยัญชนะตัวต่อไปนะคะ มอม้าค่ะ มอม้าออกเสียงว่ามอ มอ เริ่มต้นการเขียนด้วยเส้นวงกลมตามเข็มนาฬิกาหัวบนนะคะ ลากลงมาเป็นเส้นตรง ม้วนหัวด้านหน้านี้นะคะ ลากลงมาข้างหลัง แล้วก็ขึ้นไปเป็นเส้นตรงนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ มอม้า ลักษณะการเขียนมอม้า เริ่มต้นจากเส้นวงกลมตามเข็มนาฬิกานะคะ ลากลงมา ม้วนหัวข้างหน้านี้นะคะ โค้งลงข้างหลัง แล้วลากขึ้นไปเป็นเส้นตรงค่ะ มอม้าอ่านออกเสียงว่ามอ มอ ตัวต่อไป ค่ะหอหีบนะคะ หอหีบเป็นพยัญชนะตัวหนึ่งที่เด็กๆมักจะเขียนไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่ เรามาฝึกกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากการเขียนเส้นวงกลมตามเข็มนาฬิกาหัวบนนะคะ ลากลงมาข้างล่างค่ะ แล้วก็ลากขึ้นไปนะคะ ม้วนหัวแบบนี้นะคะ ม้วนหัวลากลงมาข้างล่าง นี่คือหอหีบ หอหีบออกเสียงว่าหอ หอหีบออกเสียงว่าหอ เด็กๆชูนิ้วชี้ขึ้นมานะคะ ใช้นิ้วชี้ลากเส้นตามคุณครูเลยค่ะ ลากเส้นตามคุณครูแบบนี้ได้เลยนะคะ เก่งมากเลยนะคะทุกคน และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะจบการฝึกเขียนพยัญชนะเพียงเท่านี้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ฝึกทบทวนการอ่านออกเสียงพยัญชนะตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ กอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ฉอฉิ่งอ่านว่าฉอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ชอเชออ่านว่าชอ ยอผู้หญิงอ่านว่ายอ ดอชะดาอ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ถอฐานอ่านว่าถอ ทอนางมนโทอ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ นอเนนอ่านว่านอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอลือสีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ ลอจุลาอ่านว่าลอ ออ่างอ่านว่าอ และฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ เด็กๆฝึกอ่านแบบนี้นะคะ แล้วให้นักเรียน ส่งคลิปการอ่านออกเสียงแบบนี้มาให้คุณครูฟังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ